สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ช่องเสี่ยบี้หัวหน้า เอฟ ซี ครับเนี่ยครับ กด Subscribe กดติดตามกด กระดิ่งนะครับ พอดีว่าทั้งวันครับเสี่ยบี้มัวแต่ทำงานครับ ก็เลยไม่ได้อัดคลิปหรือว่ามาพูดจาภาษา เสี่ยบี้หรือว่าพูดจาสบายๆสไตล์เสี่ยบี้เลยนะครับ วันนี้ เราจะมาพูดถึง ประเด็นดราม่า นะครับ ของ ยายจื้นเฮ้านี่แหละอ่ะ ประเด็นดราม่าของยายจื้นเฮ้านี่แหละครับพี่น้อง ว่า เสี่ยบี้ขอซะขอให้เพิ่น ขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่เขามาคอมเมนต์ที่เขามาติดตามก้าวข้ามการดราม่าไปดีกว่า ไหนๆเพิ่นก็ตัดสินใจที่สิลาสิลงจากสาวน้อยแล้ว แต่ว่าเราก็ต้อง รอเบิ่งว่าเพิ่นสิสิสิมาลาบอดตามที่เพิ่นเว้าบ่แค่นั้นพอแล้ว บ่ต้องไปซ้ำเติมบ่ต้องไปคอมเมนต์อ่า บั่นทอนดีกว่า ไปคอมเมนต์บั่นทอนทาง จิตใจเพิ่นเนาะ แล้วก็ มื้อนี้เสี่ยบี้สิมาเว้าเรื่องหยังว่าติเสี่ยบี้สิมาเว้าเรื่อง เพลงกระเทยรุ่นพี่ครับ ตอนนี้เป็นหมันแล้วเนี่ย เป็นหมันแล้ว เพราะว่าหยังว่าติ เนื่องด้วยบอส ซื้อลิขสิทธิ์เพลงนี้มา ซื้อเพลงนี้มาเพื่อที่ สิมาทำซิงเกิล ให้กับ ศิลปินของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา จากที่เคยอกหักมารอบแรกจากศิลปินตลกคนนี้ครับเนี่ย ยายเวอร์สเตอร์รูดหรือพระเวอร์ณตอนนี้ซึ่งถ้าผู้ใดติดตามก็สิรู้ว่าเพิ่นไปบวชเสี่ยบี้ก็ขออโหสิกรรมนำเด้อพระเวอร์เด้อที่เสี่ยบี้ไป เว้า หรือ พูดความจริงในครั้งนั้นนะครับ ก็เฮ็ดให้เพิ่นเสียอกเสียใจไปไปพักหนึ่งอยู่ แต่เสี่ยบี้เว้านั่นคือคือความจริงนะครับ คือความจริงครับผม แล้วก็ หลังจากที่บอสโจ้ พา ยายเวอร์เนี่ย เข้าไปห้องอัด ก็ได้ทำ อัดเรียบร้อยเดะ อัดเสียงเรียบร้อยตามในคลิปนี้ครับ ในคลิปนี้ฮะอ่าในคลิปเนี่ยอ่าในคลิปเนี่ยเนี่ยเบิ่งครับ อัดเสียงเรียบร้อยแล้ว เรียบเรียงแล้ว ขาดอยู่สิว่าสิถ่ายทำ เอ็ม วี ครับ แต่ก็บ่ได้ถ่ายทำ ก็มาติดปัญหาเรื่องโควิดก่อน แล้วก็มาติดปัญหาเรื่องยายเวอร์ก่อนครับผม จากนั้นก็อกหักจากยายเวอร์มา เกือบถึงหนึ่งฤดูกาลพู้นแหละ บังเอิญมาพอเข้าช่วงโควิดรอบที่สองเนี่ย ก็ได้มาค้นพบ ศิลปินที่มาอยู่นำวงก็คือ ยายจื้นเนี่ยครับยายจื้น มาค้นพบยายจื้น ดอท คอม หรือว่ายายจื้น ยายจื้นเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละครับ เพิ่นมาอยู่เนาะ มาอยู่ในสังกัดสาวน้อย บอสโจ้ก็เลยว่า เอ๊ะ เฮาเจอตัวจริงแล้ว เฮาเจอคนที่จะเป็นเจ้าของผลงานเพลงนี้แล้ว ก็เลยหยิบยื่นผลงานซิงเกิลนี้ให้เพิ่นไปฝึกฝนการร้อง ไปฝึกฝนสิเข้าห้องอัด ก็เพิ่นก็ฝึกฝนจนว่าเพิ่นพร้อม บอสโจ้ก็เลยพาไปห้องอัด เนี่ยฮะ ตามคลิปนี้ครับ เนี่ย เนี่ย คลิปพาไปห้องอัด อ่า ตามคลิปนี้ครับ เนี่ย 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 ก็ได้เข้าห้องอัดโดยมีโปรดิวเซอร์รูปหล่อ นี่ครับ คนนี้ครับ เนี่ย คนนี้ครับ ทนายเอ ครูสางครูบุญ ค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดของบอสโจ้ครับ เป็นสาขาที่ว่าเพิ่นตั้งค่ายขึ้นมาเพื่อนำเสนอซิงเกิลหรือว่าผลงานของศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม จากนั้นก็ได้อัดและก็เรียบร้อย ทำ demo เรียบเรียงเรียบร้อย พร้อมที่สิปล่อยใส่สงกรานต์ พร้อมที่สิปล่อยช่วง เผื่อผมจำบ่ผิดช่วงก่อนสงกรานต์น่ะ ช่วง สิบสอง สิบสามน่ะ บอสตั้งใจว่าสิปล่อย ก็เลยได้ ได้จังหวะที่ถ่ายทำ เอ็ม วี พร้อม หลังจากถ่ายทำ เอ็ม วี ของน้องปันปันไปแล้ว จบแบบเท่ๆ เพลงแก้ของน้องปันปันนะครับ แล้วก็เลยได้มาถ่ายทำ เอ็ม วี อยู่วัดดอนแถม ตลาดดอนแถม ตำบลขามเรียง อืม ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัยนั่นแหละ มืองานสาวน้อยไปเล่นวันที่แปดเมษาบ่ เออ ประมาณเนี้ย แล้วก็ได้ถ่ายทำ เอ็ม วี อยู่นั่น ก็มีปุ๊กลุก มีจีจ้าเพชรบ้านแพง หรือเฮาเอิ้นว่า เอ่อ เจกอนนะครับ เป็นดารา เอ็ม วี แล้วก็มื้อนั้นยายจื้นน่าสิ สิเจ็บพอดี เจ็บ เจ็บขาพอดี เจ็บขาพอดี เจ็บตีนพอดี เนื่องจากมื่นล้มขอบสระ ช่วงไปให้อาหารปลาครับ ก็เลยได้โทรลากัน นี่ครับ ตามคลิปนี้ครับ ตามคลิปนี้ คลิปถ่าย เอ็ม วี นี่ครับ คลิปนี้เลย เนี่ย คลิปนี้ครับ ก็ได้โทรลาบอร์ด โทรลาหยัง แต่ว่าสิมา สิมา มื้อนั้นว่าสิมา สิมาถ่าย เอาไปเอามากะ สุดท้ายเนาะ ก็อย่างที่พี่น้องรับทราบ หรือว่าพี่น้องติดตามคลิปของ ซี บี คลิปก่อนหน้านี้ก็คือว่า สุดท้ายยายจื้นได้ลงได้ลาสาวน้อยไปแล้ว สุดท้าย เอ็ม วี นี่ก็เลยเป็นหมันอีก เป็นหมันแต่ว่าเป็นหมันในแต่มันก็ยังดียังดีที่ว่ามันถ่ายมาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือว่าถ่ายเฉพาะผู้เล่น เอ็ม วี แต่บ่ได้ถ่ายอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือผู้ร้องแล้วก็หน้าหน้าเวทีคอนเสิร์ตแค่นั้นเองหน้าเวทีหมอลำฮ้านหมอลำแค่นั้นเองกะถามว่าการลงทุนที่บอร์ดลงทุนกับเพลงเพลงเนี่ยเสียหายไปสองครั้งเนี่ยถามว่าเพลงซื้อมาเท่าใดเพลงซื้อมาซื้อลิขสิทธิ์นะครับมาหมื่น หมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับแล้วก็มาจ้างเรียบเรียงเฮ็ดเสียงดนตรีอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วค่าห้องอัดอีกประมาณหมื่นนะครับแล้วค่าถ่ายทำ เอ็ม วี อีกรวมๆนี่ก็เกือบเกือบแสนน่ะนะฮะทุกอย่างเนี่ยเกือบแสนยังบ่รวมเกี่ยวกับครั้งแรกอีกที่ลงทุนพาเยเวอร์เข้าห้องอัดอีกนะครับยังบ่รวมแต่รวมๆแล้วนะประมาณเนี่ยเกือบแสนนะครับแต่สุดท้ายก็เพลงก็ได้เป็นหมันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี คิดว่าจั่งใดกับการที่ว่าสุดท้ายขนาดศิลปินคนที่สองคิดว่าชัวร์แล้วแต่สุดท้ายก็ต้นหรือว่าลงจากเพลงกระเทยเป็นหมันครับผมปกติถ้าแม่นถ้าแม่นเป็นค่ายใหญ่ๆนี่เขาสิฟ้องเดะเขาสิฟ้องเพราะว่าเขามีความเสียหายต่อการลงทุนถ้ามีสัญญานะสัญญาในการทำเพลงอิหยังซี้แต่ด้วยบอสเขาก็ใจแลกใจเนาะสัญญาใจให้กันเพิ่นก็น่าสิบ่บ่บ่ว่าบ่ว่าหยังแหละผมว่าถ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็สิเว้ากันทีหลังแหละแต่ผมว่าน่ะบอสแกบ่แม่นคนแบบนั้นแกน่าสิบ่เว้าหยังแล้วก็อาจสิควานหาศิลปินคนใหม่ที่จะเข้ามาร้องเพลงเพลงนี้กระเทยรุ่นพี่นี่ครับเพลงนี้ครับเพลงนี้ครับแต่ว่า เอฟ ซี ว่าผู้ใดเหมาะเหมาะสมกับเพลงนี้เอาในศิลปินสาวน้อยณตอนนี้อะเอา เอฟ ซี ลองคอมเมนต์มาเบิ่งลองพูดคุยมาเบิ่งพูดคุยผ่านช่อง ซี บี นี่แหละลองพูดคุยมาเบิ่งเพื่อบอสโจสิเข้ามาเบิ่งว่าผู้ใดน้อสิเป็นศิลปินสาวน้อยสิเหมาะสมกับเพลงเพลงนี้อ่าแล้วก็ผลงานที่ที่บอสโจได้ซื้อมานี่เป็นผลงานของอาจารย์ยุ้ยมนัสศักดิ์ครับรวมถึงเพลงผัวนอกสมรสที่จะปล่อยซิงเกิลเร็วๆนี้ครับเนี่ยฮะเนี่ยๆฟังฟังฟังเนี่ยผมเปิดซาวเบาๆให้ฟังแล้วก็สิปล่อย วันที่เท่าไหร่วะติ เพิ่นเข้าห้องอัดเรียบร้อยตั้งแต่มื้อวานแล้ว เดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่นสิปล่อยอ่าประมาณช่วงก่อนปิดวงหรือว่าวันเกิดเพิ่นนี่แหละ เพิ่นเบิ่งมื้อเบิ่งยาม ให้เพิ่นว่าเพิ่นสิปล่อยมื้อใดแต่ผมว่าคาดเดาเลยนะน่าสิเป็นวันเกิด อันนี้บ่ได้ฮู้กันเด้ครับบ่ได้คุยกันนะ แต่ผมเดาเดาว่าน่าสิเป็นวันเกิดเพิ่น เพิ่นสิปล่อยเพลงผัวนอกสมรสหรือผัวน้อยครับผม เป็นการประพันธ์ของอาจารย์ยุ้ยมนศักดิ์นะครับ มือแต่งล้านล้านวิวนะครับ แล้วก็เพลงนี้ ผมว่ากระแสน่าสิมาเหมือนกับเพลงเนี่ยเพลงเนี้ยที่ว่าติดอันดับหนึ่งของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กมาหลายสัปดาห์ครับเนี่ย จบแบบเท่ๆผมว่าเพลงนี้พี่น้องฟังซาวยัง ผมว่าซาวมันได้ครับ ซาวมันกินใจอ่ะ ผมว่าแนวทางของหนุ่มโจ้บ่บ่เหมาะกับเพลงเร็วนะผมว่า เหมาะแล้วกับเพลงช้าๆแบบนี้เหมาะแล้ว แล้วก็มาฮ้องเพลงแนวซึ้งๆกินใจอกหักอกหักแบบเนี้ย ผมว่าได้ได้ครับ มันบ่ได้เข้ากับชีวิตหนุ่มโจ้เดะอ่า มันเข้ากับชีวิต เอฟ ซี หลายๆท่านนะผมว่าบรรยากาศหน้าเวทีช่วงร้องแล้วก็ส่ง เอฟ ซี กลับ เหมือนกันกับเพลงจบเท่ๆเนี่ยผมว่าบรรยากาศมันได้นะครับ แล้วก็เพลงนี้ฝากให้ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านถ้าติดตามว่าเพิ่นสิปล่อยผลงานซิงเกิลยามใดนะครับ ปล่อยซิงเกิลเพลงนี้ตอนใดหลังจากที่เพิ่นเข้าห้องอัดและเรียบเรียงเอ่อเพลงแล้ว ด้วยการ produce ของทนายเอนะครับ produce ของทนายเอนะครับ เป็นครูหูเอ่อครูบารมีของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดของหนุ่มโจ้นะครับ แล้วก็สุดท้ายท้ายคลิปครับ อยากจะฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ อยากจะฝากพี่น้อง เอฟ ซี อยากจะฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเอ่อวันที่ สิบสอง นะครับ วันที่ สิบสอง นะครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า พฤษภานี้นะครับ เป็นรายการจัดไปให้คุ้มไปเลยนะครับ อย่าพลาดนะครับ เป็นคอนเสิร์ตออนไลน์นะครับ จัดรอบนี้ สี่ วันเลยครับ สอดแจ้งทุกวันนะครับ เฉลี่ยวันละ สามสิบเก้า บาทนะครับ มีศิลปินรับเชิญครับ น้องมดแดงจิราพร เธอกลับมาแล้วนะครับ รับเชิญในวันที่ สิบสอง ครับ แล้วก็สาธิตทองจันทร์มือสังหารครับ มารับเชิญในวันที่ สิบสี่ พฤษภาครับลำเพลินออนไลน์ครับ ทักไปที่เพจสาวน้อยครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท แล้วก็ทีมงานไลฟ์สดครับ เหมือนเดิม เหมือนเคยครับ บ่าวผู้ไทยครับ วันที่ สิบสอง สิบสาม ครับ สองวันครับ แล้วก็ ทีมอินดี้สมายครับ สิบสี่ สิบห้า ครับ สองทีมในการไลฟ์สดนี่ครับ นี่บ่าวผู้ไทยนี่ครับเนี่ย แล้วก็อินดี้สมายเนี่ยเนี่ยครับเนี่ย เป็นขาประจำของสาวน้อยอยู่แล้ว ที่ เอฟ ซี ให้กำลังใจและฮักและต้อน กับบ่าวผู้ไทยกับอินดี้สมายนะครับ ภาพสวยๆ มุมดีๆนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนำ กดติดตามนี่ครับ กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเสี่ยบี้หัวหน้า เอฟ ซี ครับ ฝากนำเด้อ เสี่ยบี้อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ อ่านทุกคอมเมนต์ที่ เอฟ ซี เมนต์มา ยอดของวิว ข้างก้อนเนี่ย ผมก็อ่านทุกคอมเมนต์ สี่ร้อย กว่าคอมเมนต์ ห้าร้อย กว่าคอมเมนต์นะครับ ตอนนี้ก็ขยับขึ้นเป็น สี่หมื่น กว่าแล้วครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน แล้วครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านครับ ติดตามช่องเสี่ยบี้นะ ให้กำลังใจเสี่ยบี้นะ แล้วก็มีหยังดีๆเสี่ยบี้สิมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟัง คุยสบายๆสไตล์เสี่ยบี้ครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ